การจัดโครงการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ หลักสูตรการฝึกอบรมเกี่ยวกับงานธุรการสารบรรณ และการจัดทำรายงานการประชุมประจำปีงบประมาณ 2566 ขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนายกสมทรงพันเจริญวรกุลได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครง
ในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ หลักสูตร การฝึกอบรมเกี่ยวกับงานธุรการ สารบรรณและการจัดทำรายงานการประชุมแล้วก็มาว่าจะจัดค่ะ จะได้เป็นสิ่งที่รับรู้รับทราบไปด้วยกันสำหรับให้ 2566 ณ บัดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรานั้นโชคดีนะครับที่ได้มีผู้บริหารมีวิทยากรใจดีนะครับที่ให้ความรู้แล้วนะครับ
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ
ส่วนกลางคือกระทรวงกับกรมนะฮะส่วนกลางคือกระทรวงกับกรม ส่วนกลางเนี่ยเขานิยมลงชื่อส่วนราชการแล้วก็ที่ส่วนภูมิภาคคืออะไรจังหวัดกับอำเภอศรีอยุธยา ถนนสายเอเชียอย.แต่อบต.ไม่ 100% อบต.ประมาณ 98 หนูจะไปบอกนายกอบต.บอกปลัดอบต.ให้เปลี่ยนมาใช้ที่ทำราชวโรกาสกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทใจเย็นใจเย็นถามว่าผิดระเบียบไหมไม่ผิด เพราะระ